เฮ้ยส่วนมาหาเราไม่บ่อยแต่ต้อง โอเคนะครับผมจะไป สองคิวนะครับผม โอ โอเคเราไปหนึ่งดอก กระสุนวงจักรหรือ สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง Champ PIC อีกแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่กันในเกม Call of Duty Mobile นะครับผมและก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับผมที่ผมได้ทำการเล่นไว้ตั้งแต่สมัยที่นานมากเลยนะครับผมแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับและก็ภารกิจของเราวันนี้นะครับคือการลงเล่นด่านจัดอันดับกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องไปเล่นโหมดธรรมดาก่อนนะครับซึ่งเป็นการวอร์มฝีมือของเรานะครับและดูว่าฝีมือของเราตกลงไปแค่ไหนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มด่านธรรมดากันเลยนะครับผมโอเค let's go boy ตอนนี้ผมได้ทำการจับคู่ด่านธรรมดาไปแล้วนะครับผม แล้วก็เรามาดูกันว่าฝีมือของผมจะเป็นยังไงกันบ้างครับ ค่อนข้างที่จะนานอยู่นะครับผมเมื่อก่อนอาจจะเร็วกว่านี้โอเคเข้าถึงก็มาเลยนะครับ ผมยังเลเวลน้อยอยู่นะครับผมอาจจะเจอคนเก่งมัน ก็ไม่ผิดนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมได้ทำการเข้ามายังในด่านเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กำลังจะเริ่ม let's go ไปนะครับผม ซึ่งด่านนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นด่านที่ผม ไม่ค่อยถนัดเลยนะครับแต่ว่าโอเคนะครับในเมื่อมันจัดมาให้เราก็ต้องเล่นให้ได้นะครับ โอกาสมาหาเราไม่บ่อยแต่ต้อง โอเคนะครับผมเก็บไปสองคิวนะครับตรงหน้าเลยเมื่อกี้โดดมาไม่เห็นหนึ่งตัว โอเคหัวแตกแบกไปดิ โอ้โหวัยรุ่นกระสุนไม่หมดก่อนนะครับแต่ว่าผมจะกดเปลี่ยนเลยเสียเวลาไปนิดนึงนะครับ เป็นข้ออ้างหรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> โอเคตรงหน้าเลยนะครับผม คุณแม่สาวน้อยทำอะไรย่า โอ้โห ตรงไหนวะ อ๋อเป็น sniper นะครับผม ไม่เป็นไรครับผมโอกาสของเรายังมีตอนนี้แต้มของเขากำลังนำเราอยู่นะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่เรายอมไม่ได้นะครับ เอาหัวแตกไปเลยเพื่อน ตัวแตก โอเคครับตอนนี้เราได้ทำการ ยึดฝั่งนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะรอเพื่อนๆเราจะไม่รีบนะครับผมการรีบเป็นการทำให้เรา โอ้โหไม่น่าตัดหน้ากระสุนมาเลยนะครับผมตอนนี้สกอร์ของเขานำโด่งอยู่นะครับเป็นสิบสามตัวสกอร์ของเรากำลังตามอยู่ที่เก้าคะแนนนะครับ Let's go boy เฮ้ยกระสุนอย่าหมดกระสุนอย่าหมด สวยวัยรุ่น โอ้โหทำไร โอเคเก็บไปสี่คิวติดนะครับผม เฮ้ยกระสุนหมดเสียก่อน ไม่น่าเลยครับเสียดายจัด โอกาสอยู่ตรงหน้าแต่ว่าผมคว้ามันไม่ได้ไม่เป็นไรครับผม ต้องมีคนเกิดนะครับแถวนี้ มาแล้วครับเสียงใกล้ๆเลย โอเคโดน
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
ไอ้นี่นะครับผมเทพเจ้าทอโอ้โหลืมใช้นะครับผมขาดได้เครื่องจักรนะครับ ultimate skill ซะด้วยไม่เป็นไรครับผมเรายังใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปวาง ตรงหน้าบ้านของเขาเลยนะครับ เฮ้ยวัยรุ่นไม่ยอมแพ้หรอกมาดิ โอ้โหตรงหน้าเลยเป็นปืนอะไรแล้วเนี่ย อ๋อเป็นปืน ultimate นะครับผม เฮ้ยวัยรุ่นมันหยามกันไปแล้วมาบุกหน้าบ้านเนี้ย โอ้โหอีกแล้วนะครับเป็นปืนไฟฟ้าช็อตนะครับผม ซึ่งค่อนข้างฝั่งเราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบอยู่นะครับผม อุ้ยไฟไฟฟ้าไฟฟ้าเอ้ย ฝั่งเขานี่ค่อนข้างคุมฐานเราอยู่เลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะทำการวางตรงนี้กันเลยก็แล้วกันนะครับ เอออยู่สักทีเถอะมันนานไปแล้ว จอไม่ได้แล้ววัยรุ่นฝั่งเขานำโยงอยู่เลยนะครับ เฮ้ยเป็นโดรนฝั่งเขานะครับผม หลบก่อนดีกว่า โอเคนะครับเละไป สกอร์เขาสามสิบเก้าตัวนะครับ ซึ่งเป็นสกอร์ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมสกอร์เราอยู่ที่สามสิบสองของเขานำอยู่นะครับ โอ้โหฝั่งเขาติดตั้งไอ้ยุ่นเหล็กนะครับผมนึกว่าไอรอนแมนซะด้วยตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับดูแล้วค่อนข้างที่จะอึดพอสมควรเลยนะครับไอ้ sniper กลายเป็นไอ้หุ่นเหล็กนะครับผม โอเคสวยนะครับผมไอ้หุ่นเหล็กกำลังเดินมาทางนี้นะครับ เฮ้ยวัยรุ่น โอ้โหไม่น่าตัดหน้ากระสุนเขาเลยนะครับผมแล้วก็เป็นฝั่งเรานะครับตอนนี้ที่กำลังเสียเปรียบอย่างหนัก ไม่เป็นไรครับผมผมได้ทำการช่วยเหลือทีมนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมจะทำเต็มที่ที่ดีที่สุดนะครับผม แล้วก็เป็นฝั่งเราที่แพ้ไปนะครับผมดิเฟสโอ้โห ไม่เป็นไรนะครับผมแค่โหมดฝึกซ้อมอาจจะไม่หัวอุ่นเท่าไหร่นะครับ โอ้โหดูฝั่งเขาดิ รอไอตัวใหญ่ออกมาเลยนะครับผม ซึ่งค่อนข้างที่จะเดือดเหมือนกันนะครับ โอ้เขายิงไป ยี่สิบเจ็ด คิวเลยนะครับผม แล้วผมก็เป็น เอ็ม วี พี ฝั่งที่แพ้นะครับ แต่ว่ามันก็แพ้ ยี่สิบเอ็ด คิวนะครับผม แต่ไม่เป็นไรครับผม มันเป็นโหมดฝึกซ้อมของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปลง ด่านจัดอันดับกันนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้เล่นโหมดทั่วไปจบลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการย้ายมาโหมดจัดอันดับเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม และก็จะเห็นว่า โหมดจัดอันดับผมจะอยู่ที่โปรสามนะครับผม ซึ่งผมได้ทำการเล่นมาก่อนหน้านั้นเป็นเวลาสองวันมาแล้วนะครับผม แต่ว่าดูเหมือนว่าจะคืบหน้าไม่เท่าไหร่เลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะ มาเล่นโหมดจัดอันดับกันนะครับ และดูว่า ฝั่งตรงข้ามจะเก่งกว่าเราแค่ไหนนะครับผม แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ในเมื่อผมอยู่ตรงนี้แล้วผมมั่นใจว่าผมจะต้องสร้างประโยชน์ให้แก่ทีมของผมได้แน่นอนครับ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้พาเพื่อนมาด้วย แล้วก็เป็นอันที่รู้กันนะครับว่าการเล่นโหมดจัดอันดับถ้าหากไม่พาเพื่อนเข้าไปด้วย เรา ก็จะเจอกับเพื่อนที่โคตรจะเดือดเลยนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เราหน้าผากอุ่นพอสมควรนะครับผม แล้วก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า let's go โอเคนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมได้ทำการจับคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ห้าคนเท่ากันนะครับ แต่ฝั่งชุดของเขานี่คือดูยังไงก็โหดนะครับผม แต่ไม่เป็นไรครับผม มันอยู่ที่ฝีมือนะครับ โอเคมา come on bro เฟิร์สปัดต้องเป็นของเรานะครับผม เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ได้ถอยก่อน เฟิร์สบัตรเป็นของเราจนได้นะครับ โอ้โห มันเอาไม้ตีเลยนะครับผม วิ่งอย่างไวนะครับผม แค่นี้ต้องชำระนะครับผม ดูเหมือนว่าเขาจะดูถูกเรานิดนึงนะครับ โอ้โห ยังไงเนี่ย เอา sniper มาอยู่หน้าฐานเลย ก็นึกว่าปืน เอ็ม โอ้โห เรายิงอยู่พักเดียวนะครับผม โอเค ยอมไม่ได้แล้ววัยรุ่น โอเค วัยรุ่นเราเอาคืนเรียบร้อยแล้วนะครับ บังอาจมันเหล่าเขาก่อน แล้วก็สกอร์ของเรานะครับนำดูตอนนี้ มาเลยวัยรุ่น มาเลย ครับเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง สวยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเก่งจัดเลยนะครับผมเพื่อนคุ้มกันเราอย่างเดียวเลยซึ่งตอนนี้ผมได้ยิงแค่สองคิวเอง สกอร์ฝั่งเพื่อนเรานะครับก็จะโหดนิดนึงนะครับผม นำห่างมากเลยนะครับผมดูเหมือนว่าเราจะเจอกับคนที่โหดโคตรๆเลยนะครับ เฮ้ยทางไหนวะข้างหลังด้วยนะครับผมผมสังเกตไม่ดีเองโอ้ยโดนจนได้ เหมือนว่าฝั่งเขาก็จะเริ่มตามมาอยู่นะครับผม ตามไม่ทันหรอกเพื่อนเพราะว่าเรามีตัวแบกของทีมอยู่นะครับผม โอ้โหยังไงเนี่ยมองไม่เห็นแล้วก็นอกจากมองไม่เห็นก็ยิงไม่โดนอีกนะครับผม มั่วมากนะครับ ผมนี่แหละมั่ว โอเคเหลาไปหนึ่งดอก กระสุนวงจักรหรือเปล่าแบบนี้ ออกกระสุนวงจักรเฉยเลยนะครับผม โอ้โหเขาเหล่าคืนนะครับผม โคตรโหดเลย โอ้ยอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนโอเคโอ้โหข้างหน้าหลัง เรียบร้อยนะครับผม คือกะมาเกียนเลยนะครับตอนนี้ สองคิวนะครับผม ผมเชื่อว่าข้างๆนี้จะต้องมีคนอยู่แน่ โอ้โหตายแล้วนะครับผม โอ้เสียเวลาวิ่งมาเลย โอเคนะเพื่อน หลบก่อนหลบก่อน โอเคนะเพื่อน โอ้โหเขาหวดกลับมาแล้วครับผมต่างคนต่างถืออาวุธประชิดกันนะครับแล้วก็ตอนนี้แต้มของเราก็อยู่ที่สี่สิบเก้า แล้วก็เป็นฝั่งเรานะครับที่เป็นฝ่าย victory มาดูกันว่าผมจะติดหนึ่งในสามหรือเปล่าเดี๋ยวผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับว่าจะได้ เอ็ม วี พี นะครับ สุดท้ายเพื่อนของเราเป็นคนปิดนะครับผมแล้วเป็นผู้หญิงซะด้วยอย่างโหดเลยครับผม ดูว่าเราจะติดหนึ่งในสามหรือเปล่าครับ เฮ้ย เอาอีกกลายเป็นผมนะครับผมที่ได้ที่หนึ่งเฉยเลย ยังไง ยังไงเนี่ย โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้เลื่อนแรงค์เป็นโปร ไอ วี แล้วนะครับผม ดีใจจัด รับของก่อน โอเคผมสกอร์เราอยู่ที่ สิบเอ็ด ตัวเอง แต่ว่าฝั่งซ้ายมือที่เป็นคนปิดงานนะครับ ได้ไป สิบสาม คิวเลยนะครับผม ซึ่งค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับ ในโหมดแรงค์นี่ แต่ว่าผมยังอ่อนแอนะครับ แต่ว่าก็ได้ เอ็ม วี พี ก็โอเคอยู่นะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม สำหรับการไปเล่นด่านจัดอันดับกันนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าพอจะมีคนโหดพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็เป็นโหมดที่ทำให้เราหน้าผากอุ่นได้เลยนะครับ ถ้าหากแพ้กันหลายด่านติดต่อกันนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม หากใครที่ชอบคลิปวิดีโอของผมนะครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามแล้วก็กดไลค์ที่ช่อง Champ PIC ได้เลยนะครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปของเกม Call of Duty Mobile ออกมาเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม Let's go boy ไปแล้วนะครับวัยรุ่น
Check the mic and make sure it sound right, boy.